โอเคนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zen Silver นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft Pocket Edition เหมือนเดิมนะครับ อืม วันนี้เราจะมาแจก Add-on Furniture part ที่ สาม แล้วนะครับสำหรับช่อง Zen Silver นี้เนาะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะ อืม นานๆทีจะมีคนทำ Add-on Furniture มาให้เราโหลดมาเล่นกันเนาะ ใช่ ก็จะมีแค่นี้แหละ อยู่ในช่องเก็บของนี้นะ มีน้อยมากเลยนะสำหรับ add on ตัวนี้ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ก็มันค่อนข้างทำมาได้ค่อนข้างดีเลยละกัน โอเค นี่ก็คือโคมไฟ เอ้ย เดี๋ยวผมเบาเสียงให้ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับผม นี่ มีอันเล็ก แล้วก็อันใหญ่ ก็เปลี่ยนสีได้ไปเรื่อยๆนะ ต่อไปก็ชั้นวางของ นี่ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นเก้าอี้ไม้ นี่ มันเปลี่ยนสีได้นะ ต่อไปนี่คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปก็เป็นกังหันลม นี่สามารถหมุนได้นะครับ อืมทำมาค่อนข้างละเอียด ต่อไปเป็นโซฟานะครับ โอเค ต่อไปเป็นเก้าอี้ เก้าอี้ไม้ขายาวแต่เป็นสั้นเลย ต่อไปนะ เก้าอี้นั่งทำงานในคอมพิวเตอร์ ต่อไปก็เป็นชั้นวางของ เฮ้ย โต๊ะ อ้าว นั่นไง โต๊ะบั๊กนะครับทุกคน โต๊ะมันบั๊กนะ อืม ก็ใครจะทำอะไร <laughs> ก็อย่าว่าผมแล้วกันนะ ผมไม่ใช่คนทำ add on ก็มันสามารถนั่งได้ เดี๋ยวผมนั่ง เอ่อ ถ้าเรานั่งเนี่ย มันจะพับขานี่ มันจะขึ้นมานะ เหมือนโซฟาของจริงเลย เห็นนะ เห็นไหม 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 ทุกคนสังเกตทันปะปึ๊บ อ้าว ผมเผลอไปกดอันนี้มา เดี๋ยวผมไปนั่งอันนี้ดีกว่า เออ แล้วเราก็เอาโต๊ะเนี่ยออกไป โอเค นี่ มันสามารถหมุนได้ด้วยนะทุกคน เห็นปะ เดี๋ยวผมปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งให้ดูนะครับ อ้าว เอ้ย ไม่ใช่มุมมองบุคคลที่หนึ่ง มุมมองบุคคลที่สาม ประมาณนี้ โอเคปะ ก็แค่นี้แหละเนาะสำหรับการแจก add on Furniture part ที่สามนะครับ ของช่อง Sensiver นะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะฮะ นั่นแหละ กด Subscribe ก็คือกดติดตามนะครับ ผมจะได้ไปถึง หนึ่งพัน Subscriber ไปพร้อมๆกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ